สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามไว้นำก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันจันทร์ ขับพามาอยู่ทั้งอันพี่เด้พี่น้องทั้งอำเภอบ้านดุงพี่เด้ มาเปิดตลาดใหม่เพ่นพี่น้อง มาพามาอยู่ทั้งตลาดใหม่เปิดใหม่ตลาดทั้งบ้านดุงอยู่บ้านคำภูเงินพี่น้อง คำภูเงิน ตำบลบ้านตาดเพิ่นว่าพี่น้องอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดแต่ว่าเป็นตลาดใหม่พี่น้องผู้ใด อยู่แถวใกล้บ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านดุงทั้งบ้านคำภูเงินทั้งนี้แหละพี่น้อง แถวแห่งอุดรแต่ตลาดวันจันทร์เพิ่นเปิดวันจันทร์ทุกวันจันทร์พี่น้องทางคำภูเงิน เป็นตลาดใหม่แต่ว่าสถานที่เพิ่นก็กว้างขวางดีพี่น้อง รถเข้าง่ายสะดวกสบายพี่น้องมีที่จอดรถหลายพี่น้องตลาดคำภูเงินเพิ่นตลาดใหม่ งัวควายกำลังเข้าในห้อยเพิ่นก็มาหลายอยู่พี่น้องมาหลายอยู่ ในห้อยท่านใดอยากเข้ามาซื้อมาขายก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อมาได้พี่น้องคือว่าไทบ้านเกษตรกร อยากมาเบิ่งงัวมาส้มงัวอยากมาเบิ่งราคางัวตลาดงัวก็เข้ามาเบิ่งได้พี่น้องหรือว่าอยากเอางัวเข้ามาขายก็เข้ามาได้ ทางเขาพี่น้องหันเข้ามาจากทางอำเภอบ้านดุงมาฮอดอัน มันสิเป็นอู่รถพี่น้องบ้านคำภูเงินเขาว่ารีสอร์ทบ่ ใกล้กับรีสอร์ทคำภูเงินเนี่ยพี่น้องหันพี่น้องเห็นรีสอร์ทคำภูเงินก็สิเห็นตลาด ทางง่ายๆหันเข้ามาทางบ้านทางอุดร ทางอุดรก็สิมาอยู่ข้างซ้ายมือพี่น้องหันเขาออกจากทางบ้านดุงมันสิอยู่ขวามือ ขวามือติดทางดำ มีอู่ซ่อมรถพี่น้องทางเขามา มีป้ายอยู่ดอกพี่น้องผู้ใดอยากเข้ามาซื้อมาขายก็มาได้พี่น้อง เป็นตลาดใหม่ตลาดเปิดไปให้สำหรับเกษตรกรเฮามาซื้อมาขายกันนั่นล่ะ ตลาดเพิ่นเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของตลาดเฮาตั้งอยู่
อยู่บ้านคำภูเงินค่ะ
บ้านคำภูเงินเนาะ
ตำบลบ้านตาด
ตำบลบ้านตาด
จ้ะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
จังหวัด อุดรธานีเนาะเปิดทุกมื้อวันหยังล่ะ
จ้ะ เปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เปิดทุกมื้อวันจันทร์จะเป็นจังมื้อเช้าเนาะเริ่มจักโมงไปหาจักโมง
เปิดทุกวันจันทร์ เริ่มตั้งแต่ตี 3พุ่นละค่ะ
โอ้ตี 3เนาะ
จ้ะ
เอาควายเข้ามาได้ช่วงตี 3เนาะ
แม่นค่ะ
เวลาเขาซื้อเขาขายเขาเสียกันยังไง
ตัวละ40 บาทค่ะ
โอ้ตัวละ40 บาทขายได้ยังเสีย
ขายได้ค่อยเสียเด้อค่ะ
บ่แม่นว่าเขามาละเก็บบ่แม่นเนาะ
บ่ แม่นเก็บทางเขาค่ะ
เนาะ
ขายได้
ขายได้ยังเสียเนาะ
ค่อยจ่ายค่ะ
เจ้าของตลาดก็มีควายคือกันเนาะ
ค่ะ
เท่าไดราคาเท่าไหร่เขาเปิดไปนี่
เปิดไว้15,000 บาทค่ะ
15,000เนาะเป็นแม่นางแม่สาว
จ้ะ
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าอยากมาขายงัวขายควายก็เข้ามาได้เนาะทุกมื้อวันจันทร์เนาะ
ได้ค่ะทุกวันจันทร์
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
085
085
432
432
0949ค่ะ
0949เนาะหอยเฟิร์นพี่น้องหอยเฟิร์นทั้งบ้านดุงบ้านดุง
ค่ะ
ผู้ใดอยาก
มาค่ะมาหลายๆค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อคุณว่า ส่วนกันมาพี่น้องผู้ใดมีงัวมีควายก็ส่วนกันเขามาขาย หรือว่าไทบ้านอยากมาเบิ่งราคามาเช็คราคาก็มาได้พี่น้องไทบ้านเอามาขายเองก็ได้พี่น้องแกเข้ามาเลยทางสะดวกสบาย ที่จอดรถกว้างขวางดีพี่น้องเข้ามา พากันมาพี่น้องมาให้ตลาดมันใหญ่ๆมันจังมีหม่องซื้อหม่องขายกัน ถ้าเฮาบ่มาสนับสนุนบ่มาเขาว่าให้มันหลายตลาดมันแวบลงแล้วมันบ่มีหม่องซื้อหม่องขายได้พี่น้องมันเฮาบ่ซื้อก็มาซุ่มมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ มาให้แรงใจการสนับสนุน ของเจ้าของตลาดเพิ่นมาให้คนหลายๆคนได้ดีใจแน่ บ่ซื้อก็เข้ามาเลยพี่น้องมาเลาะเบิ่งมาเทียบราคาก็ได้บ่ว่าพี่น้อง หรือว่าเอามาขายเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปใช่เหรอ
เขาเจ้าแยก
โอ้แยกแม่เนาะ โอ้รูปหล่อตัวทึบตัวผู้พี่น้อง ลูกบางอย่างแหละพ่อเพิ่น
เพชรลำโขงครับ
โอ้ลูกเพชรลำโขง
อายุ4 เดือน
4 เดือน นี่พี่น้องเขาว่าลูกเพชรลำโขงมันงามเด้เขาเจ้าว่า
หูพ่อยังมาสวมเข้า
โอ้
แม่นสูง140
แม่เลย49โอ้แข้งขาดีพี่น้องเพชรพอพันธุ์ได้เลยเนาะ เท่าไดราคาเพิ่น
เปิดไป25ครับ
โอ้25,000ราคาห้องพี่น้อง เพชรลำโขง ตัวเทิก เพิ่นแยกแม่ไปแล้วควายเนาะ ควายได้4 เดือนหนึงไหม
ยังผสมเข้า
อ๋อบางงาม เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะ25ราคา25ใช้ได้ตัวใดในเข้ามา แม่นเบิดเลยแสนอยู่เนาะอันนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่นแม่น
พ่อบักเด่นพี่น้อง
นี่ทายาทเบิ่มครับ
อันนี้ยังนี่ทายาทเบิ่ม
แม่นเจ้า ลอตลี่
เจ้าลอตลี่วะติ
ลูกเจ้าลอตโต้
เจ้าลอตโต้
พอมันเนี่ยอยู่ บ้านไส้มุ่น พอสูง170หน่อย
สูง170
แม่นี่ก็150ละ
มันสูงเท่าไหร่นี่
134ครับ
134นี่พี่น้องความสูงเพิ่น เฮ็ดพอพันธุ์ได้พี่น้องงาม
หน้าตาอัตลักษณ์ครบ
ราคาเด้บัดนี่
35,000 บาท
ราคา35,000เนาะนี่พี่น้องโอ้หางยาว
หางลาม
หางลามหาง
เดินสนามได้ครับ
นี่พี่น้อง
บ้านเดินสนามได้
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
นี่พี่น้องเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าญาติเบิ่มมาติ
ทายาทเบิ่มเลย
เบิ่มพี่น้อง
ไปผสมเพิ่นมีผสมจริงมาก
เนาะ
ผสมจริง
เพิ่นสมจริงมากเพิ่นพี่น้อง
ไปผสมนี่
ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่นบ่นี่
นี่ก็แม่นครับ
อันนี้ก็แม่นแม่ลูกพี่น้อง
แม่ลูกแม่ลูกลูกแรกลูกตัว
แม่ลูกลูกแรก ลูกตัวแม่อย่างดี
ลูกตัวแม่ย่างนี้แม่ก็ผสมไปแล้ว
แม่นี่สมแล้วแม่นี่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่
140บวกลบ
เพิ่นว่าความสูง140บวกลบ ลูกแรกเพิ่นนี่เนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกลูกตัวแม่พี่น้อง ราคาเขาเปิดเท่าไหร่บัดนี้
35,000 บาท
แม่ลูกเนาะ
แม่น
35,000พี่น้อง
ครับผม
ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยลูกแรกครับใหม่ๆหนังหนาซายไงเพิ่นนี่
ควายลูกแรก พี่น้องมาฟังนี่
แม่ท้องครับแม่ท้อง
นี่แม่ท้องก็มี
ครับ
แต่บักรูปรอผู้ใดสนใจละเฝ้าจองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่ มาอีหลามา
เนาะตัวนี้ท้องเนาะ
ท้อง10 เดือนละ
เพิ่นว่าท้องได้10 เดือนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับท้อง10 เดือนครับเจ้า
เป็นมันได้ลูกจักเที่ยแล้วนี่
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับลูกสองในท้อง
ลูกหนึ่งแล้วเนาะ
จิ้มบวมแล้วเดี๋ยวคลอดแล้ว
นี่พี่น้อง
สิ้นเดือนมีนาเนี่ยคลอด
ลูกหนึ่งลูกสองในท้อง
ครับ
สูงเท่าไหร่ความสูง
145ครับ
145สมยังไว้
ผสมเจ้าสั้นโวเจ้าสั้นโวเป็นลูกเจ้าสั้น
โอ้สั้นโวเนาะ
แม่น
สมสั้นโวไว้พี่น้อง
ครับพอพันธุ์เนี่ยสูง165
พอพันเพิ่นอ่ะ
แม่น
165โอ้แข้งขาดีพี่น้อง
ขาดีนาดีครับ
ราคาเขาเปิดไว้
75,000 บาท
70,000เนาะ75,000พี่น้อง
แม่น
ราคาห้องต่อรองได้เพราะว่าควายนี่มัน
ครับผม
ม่านแล้ว
กล้วย
มาอีกตัวนี้คือตัวนี้ก็พอพันธุ์คือกัน
พอพันธุ์นี่ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
นี่พี่น้องได้จักเดือนแล้วเพิ่นนี่
คนนี้ได้2 ปี
2 ปีเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่สูง
147
147ความสูงพี่น้อง
ครับ
แข้งขาดี
แข้งใหญ่ขาใหญ่หนา
สมเป็นไปเหรอ
ได้แล้วดิ
โอ้ได้เนาะผมเป็นสมได้แล้วพี่น้อง ความสูงสูงเท่ากับ
147ครับ
147อายุ2 ปีเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง
ขาดีเล็บดีครับคน
นี่พี่น้อง
หนาหนาปื๊ดเลย
ไข่หำกับสองไข่อยู่เนาะ
ไข่เที่ยงไข่สองไข่
นี่พี่น้อง
หนาว่ามันพอวะ
เนาะลูกเบิ้มวะดิ
บ่ลูกเก้าลูก
โอ้ลูกเก้าเนาะ
เอกสารใบหลอดครบ
มีใบมีเอกสารเรียบร้อยลูกเก้าเจริญเปิดไว้เท่าไหร่ราคา
ครับ 59,000 บาท
59,000พี่น้อง
ต่อรองได้
พอพัน
ส่งฟรี
พร้อมส่งฟรีเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อพอพัน
ครับ
ลูกเก่าเพิ่นว่าอันนี้เด้อบัดนี้
มาแล้ว
อันบ่แม่นเฮาบ่นี่
บ่
บ่แม่นเนาะ
เพิ่นอาศัยใกล้เคียง
คนละเจ้าเด้อพี่น้องเด้อพ่อบอกเบเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
896
896
6893
6893พี่น้อง
ออกเป็นกล้วยงามครับอยู่อำเภอบ้านดุงนี่แหละห่างจากตลาดนี่ไป4
ออกเป็นกล้วยงาม
กิโล
เนาะฮอดบ้านพอดีเนาะผู้ใดอยากได้ก็ไปเบิ่งในฟาร์มก็ได้เนาะ
ครับดูฟาร์มก็ได้ครับ
ครับครับ
หนึ่งบอกครบกัน30,000บอกขึ้นมา
ว่าไปกันละ
คมละเศร้าบ่
แต่แม่นพวกไปโต้คนมากับเศร้าเด้อนี่คนกับ30,000เนาะแม่นบอก
ปล่อยแม่ลูกเศร้ากับ30,000ห้าตัวนี่50,000บ่
วางกันละ
ว่าจังสั่นเนาะเป็นปล่อยแม่ลูกพี่น้องลูกแรกบ่ทุโตบ่
โอ้ยอันนี้ลูกสองนี่มันมีสองลูกเด้มันต้น
โอ้เป็นโคมสามตัวหนึงมันโคมสามตัวโคมสามมัน30,000บ่
วางสั้นละ
เพิ่นว่าจังสั่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าโคมสามนี่30,000 อันโคมสองนี่ 20,000 เนาะ นี่พี่น้อง โคมสองนี่ 20,000 ราคาฮ้องต่อได้เนาะตาเนาะ ต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงนะ โทรเข้ามาสอบถาม มีเบอร์โทรบ่ล่ะตา
โอ้ย มีบ่เนาะ
มีบ่ ถามหมู่ดู
นั่นเบอร์โทร
เบอร์โทรเฮาเบอร์ใดมีบ่
เบอร์โทรนะ เขาเจ้ามาต่อหา เขาเจ้ามา
093 290 แล้วก็ 8039 พ่อใหญ่ยังเหรอ เจ้าของควาย พอมีเนาะ ควายพอมีเพิ่นว่าพี่น้อง แม่ลูกห้าโต ห้าโตนี่ 50,000 ราคาฮ้องเพิ่นว่า ราคาฮ้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับควายเลี้ยง เหมาเบิดห้าตัวก็มีส่วนลดหลายอยู่ หันแยกเป็นโคมก็ได้พี่น้อง อยู่ทางตลาดคำภูเงิน บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร ตลาดเปิดใหม่พี่น้อง ตลาดเปิดใหม่ ใหม่ เปิดไว้ให้เกษตรกรหรือว่าพ่อค้านายฮ้อยเขามาซื้อมาขายกันพี่น้อง เป็นตลาดอยู่บ้านคำภูเงินพี่น้อง บ้านคำภูเงิน อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร เกษตรกรอยู่แถวอำเภอบ้านดุง ใกล้อำเภอใกล้เคียงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ ผู้ใดอยากเบิ่งราคางัวราคาควายเข้ามาได้เลยพี่น้อง เข้ามาเลย ทางเข้าง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ มีซอยเข้ามาหน่อย มันเป็นซอยดอกพี่น้อง มันอยู่ทางหลังบ้านเขาเจ้า อยู่อู่ของเขาน่ะ อู่รถพี่น้อง เพิ่นว่ามันอยู่ใกล้กับรีสอร์ทคำภูเงินว่าซั่นพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เอางัวเขาควายเขามาขายสำหรับเกษตรกร หรือว่าอยากเอามาขายเองก็มาเลยพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง หรือว่าอยากมาเทียบราคาก็มาเบิ่งได้พี่น้อง ตลาดอยู่ใกล้บ้านเฮาก็สบายเด้ เฮามา หันเฮาบ่มา ไทบ้านบ่มาเลาะมาเบิ่ง ตลาดเพิ่นบ่ยังเติบโต หันตลาดเพิ่นเติบโต เฮาก็มีหม่องซื้อหม่องขายพี่น้อง แม่ลูก ควายแม่ลูก ของไผล่ะนี่ ควายไผล่ะนี่ ของเฮาบ่ แขกบ้าน <laughs> แขกบ้านนาว่าซั่น เท่าใดราคาเพิ่น ฮ้องไว้เท่าใด
เปิดไว้ 32 ครับ
โอ้ 32,000 ลูกแม่อย่างดีบ่ โอ้ ลูกเถิกเนาะ ลูกตัวผู้พี่น้อง 32,000 ลูกแรกเด้เนาะ เพิ่นว่าลูกตัวแรก แม่นี่สิสูงประมาณ 120 หรือ 103 103 บ่ เพิ่นว่า 103 อยู่ เพิ่นว่า ราคา 32,000 ราคาต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ เบอร์เฮาเบอร์ใดบัดนี้ ศูนย์หยัง
098
098
106
106
2318
23118
ครับ
ของหยังก็
แขบ้านนา
แขบ้านนา
แขขายถ่าน
โอ้ แขบ้านนาเพิ่นว่า
ไม่ขายหมูกันดอก
บ่ โอ้ เพลงขายหมู บ่ แก่บ้านนาเพิ่นว่านักร้องขายหมูเด้เพิ่นเนาะ พี่น้องเพิ่นว่านักร้อง บ้านนั้น คำภูเงิน เป็นตลาดเปิดใหม่ เปิดใหม่ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ พี่น้อง เพิ่นว่าตลาดนี่ย้ายมาจากอำเภอบ้านดุง แต่เก่าตลาดบ้านดุงมันไปบ่รอด มันยุบ เขาก็เลยย้ายมาเปิดทางนี้ ฮ้อยเฟิร์นเป็นผู้เปิด เพิ่นเป็นผู้บริหารพี่น้อง เพิ่นเปิดทุกมื้อวัน ทุกวันจันทร์พี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายเอาเข้ามาขายได้พี่น้อง หรือว่าอยากซื้องัวซื้อควายก็เข้ามาซื้อมาเบิ่งได้ หรือว่าอยากเทียบราคา อยากฮู้จักราคาไปขายของอยู่เฮือนเจ้าของก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาบ่เข้าตลาดบ่ฮู้จักราคาเด้ แต่เวลาเขาเจ้าไปนำฮ้อยไปซื้อแล้วขายของเจ้าของถิ่มพี่น้อง มาเบิ่งเอา บ่เสียหายพี่น้อง มาเบิ่งเอา ซื้อบ่มาขายเองนั่น โอ้ย มันก็บ่ฮู้จักการซื้อการขายก็ถืกกดอยู่ตลอด มันมีตลาดอยู่ใกล้บ้านเจ้าของก็เอาเข้ามาขายเลยพี่น้อง ผมว่าแนะนำให้แก่เข้ามาขายเอง มาฝึกเอง มันอยู่ใกล้บ้านดุงนี่ บ่ต้องไปฮอดสว่างดอก เข้ามานี่วันจันทร์ ทุกวันจันทร์นี่ เข้ามาตลาดบ้านคำภูเงินนี่พี่น้อง ตลาดเปิดใหม่ อยากให้แนะนำให้เกษตรกรนั่นแหละเอามาขายเอง อย่าให้พ่อค้าไปซื้ออยู่นำเฮือนแล้วเอามาขาย เขาเจ้าก็สิเอากำไรคือเก่านั่นแหล้ว ผมว่าถ้าเอาเข้ามาขายตลาดมันก็สิได้เพิ่มอยู่ตัวละ 2,000 3,000 อยู่ คันขายอยู่เฮือนเนี่ย สมมุติว่า 13 นี่ เขาก็ซื้อให้หมื่นเดียว คันเฮาเอามาขายตลาดมันก็สิได้ 13,000 สิแม่นพี่น้อง แล้วคนบ่มีรถ บ่มีอันนั้นรถแก่มาก็ให้นายฮ้อยจ้างเขาเจ้าแก่มา มันก็บ่แพงพี่น้อง เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาสนับสนุนตลาดเพิ่นให้มันมีหม่องซื้อหม่องขายสำหรับเกษตรกรเฮานี่ล่ะ ตลาดคำภูเงินเปิดทุกมื้อวันจันทร์พี่น้อง